เสือตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ที่ใต้ต้นไม้ กระต่ายเดินผ่านมา เห็นเสือหลับอยู่นึกโกรธว่าเสือไล่จับกระต่ายกินนัก จึงถอนต้นหญ้าเอามาแหย่จมูกเสือ ฟุดฟิตฟุดฟิต เสือตกใจตื่นขึ้นมาลืมตาเห็นว่ากระต่าย เป็นผู้เอาต้นหญ้ามาแหย่จมูกตนจึงร้องห้ามว่า อย่าเล่นนะแล้วเสือก็หลับไป กระต่ายถอนต้นหญ้ามาแหย่จมูกเสืออีก เสือโกรธมากคำรามว่าแม่เจ้ากระต่ายนี่ข้าจะจับกินเสียเลย กระต่ายเห็นเสือโกรธก็วิ่งหนีเสือไล่ตาม กระต่ายวิ่งไปเจอขี้ควายเข้ากองหนึ่งก็คิดอุบายยั่วเสือจึงไปเก็บดอกไม้มาปักรอบๆขี้ควายกองนั้น แล้วนั่งลงเอากิ่งไม้โบกไล่แมงวัง ปากพึมพำว่าข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ใครมากิน พระอินทร์จะแช่ง ข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ใครมากินพระอินทร์จะแช่ง เสือเข้ามาใกล้กระต่ายแกล้งทำเป็นไม่เห็น มือปัดแมงวันปากก็พึมพำว่าข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ใครมากิน พระอินทร์จะแช่ง เสือเห็นกระต่ายทำดังนั้นก็สงสัยจึงถามว่าทำอะไรน่ะ ก็คอยปัดแมงวันไม่ให้มาตอมข้าวเหนียวเปียกของพระอินทร์ไงล่ะ กระต่ายตอบพลางชี้ไปดูกองขี้ควายซึ่งมีดอกไม้คลุมอยู่ เสือมองดูกลองดอกไม้แล้วพูดว่าน่ากินดีนะ ขอลองสักคำเถอะนา ไม่ได้ดอกพระอินทร์ท่านสั่งไว้ไม่ ให้คอยเฝ้าไม่ให้ใครมากิน ใครขืนกินเข้าไปโดนสาปแช่งนะ เสือลังเลแต่ความอยากกินมีมากกว่า ก็อย่าให้พระอินทร์รู้สิ ขอคำเดียวเท่านั้น กระต่ายตอบเสียงแข็งแกร่งพึมพำว่า ไม่ได้ไม่ได้ ข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ใครมากินพระอินทร์จะแช่ง เสืออยากกินมากขึ้นเถอะนาขอคำเดียวเท่านั้น เราเป็นเพื่อนกันนะ กระต่ายแกล้งทำเป็นอิดเอื้อนในที่สุดก็เอ่ยว่า ตามใจกินก็กินแต่ขอให้ข้าวิ่งไปไกลก่อนนะ คืนนั่งอยู่ที่นี่พระอินทร์จะมาพบข้าว่าข้าปล่อยให้แกกินข้าวเหนียวเปียกของท่านข้าก็แย่ละสิ ตกลง เสือว่าอ้าววิ่งไปสิ ต่ายก็อยู่ให้โงกสิก็เลยวิ่งแต่งตาดาแดงตาดาแดงแตงแตงให้ข้าร้องบอกเสียนะว่ากินเถอะ แกถึงลงมือกินได้นะกระต่ายพูดเสือพยักหน้า กระต่ายวิ่งไปโดยเร็วที่สุดเมื่อไปไกลพอจะเห็นว่าเสือจะตามมาไม่ทันมันก็ตะโกนว่า กินเถอะเสือขมำเอากองดอกไม้เข้าเต็มที่ขี้ควายเลอะเต็มหน้าส่งกลิ่นเหม็นรุนแรง เสือร้องอู้อี้อู้อี้รู้สึกโกรธเป็นกำลังไอ้กระต่ายหลอกลวงจะต้องจับ กระต่ายมันกินเสียให้ได้เสียนึก พลางวิ่งตามกระต่ายโดยเร็ว ข้างฝ่ายกระต่ายเมื่อวิ่งมาได้พักหนึ่งพบรังผึ้งเข้า ก็เกิดความคิดที่อยากสัวยั่วเสือขึ้นมาอีก จึงหาท่อนไม้มาท่อนหนึ่งแล้วนั่งลงพึมพำว่า เสียงฆ้องของพระอินทร์ใครได้ยินจะเป็นสุขนั้น เสียงฆ้องของพระอินทร์ใครได้ยินจะเป็นสุขนัก เสือไล่ตามมาทันเห็นกระต่ายนั่งถือท่อนไม้หลับตาและพึมพำอยู่ ก็สงสัยนึกถามว่า เจ้ากระต่ายทำอะไรน่ะ เฝ้าของพระอินทร์นะสิกระต่ายตอบ ของพระอินทร์ดียังไง เสือสงสัยอ๋อ ก็เสียงอ่ะเพราะที่สุดละ ใครได้ยินเข้าจะเป็นสุขมากเลยทีเดียวกระต่ายตอบ เสือได้ยินดังนั้นก็เกิดความอยากฟังเสียงฆ้องขึ้นมา ทันทีช่วยตีให้ฟังเสียทีเถอะนา ไม่ได้ไม่ได้พระอินทร์ท่านสั่งไว้ว่า ไม่ให้ใครตีฆ้องนี้เป็นอันขาดข้าจึงต้องมาคอยเฝ้าอยู่ไงล่ะ กระต่ายตอบเสียงแข็งเถอะนาข้าตีได้ กระต่ายแกล้งทำเป็นอิดเอื้อน ในที่สุดก็บอกว่าตามใจแต่ต้องให้ข้าวิ่งไปไกลๆเสียก่อน ขืนนั่งอยู่ที่นี่พระอินทร์รู้ว่าข้าปล่อยให้แกตีฆ้องของท่าน ข้าก็แย่สิ ตกลงวิ่งไปเร็วๆสิ ต้องให้ข้าบอกว่าตีเสียเถอะ เสียก่อนจึงค่อยตีนะเสือพยักหน้า กระต่ายวิ่งออกไปโดยเร็วแต่งตะระแดงตะระแดงแต่งแต่ง ไปเร็วและไกลที่สุด พอจะเห็นว่าเสือตามไม่ทันแล้ว กระต่ายก็ร้องตะโกนว่า ตีเถอะยกท่อนไม้ขึ้นฟาดตูมลงไปที่รังของผึ้งรังผึ้งแตกกระจาย ฝูงผึ้งกรูเข้าเล่นงานเสือต่อยหน้าตาเสือตัวบวมปูด เสือรู้สึกโกรธโกรธอย่างยิ่ง ไอ้กระต่ายหลอกลวงคอยดูน่าจะจับกินเสียให้ได้เสือคำรามแล้วออกวิ่งไล่ตามกระต่ายไปโดยเร็ว กระต่ายวิ่งไปวิ่งไปนึกในใจว่า ทีนี้เสือคงจะเจ็บไม่น้อยสมน้ำหน้าอยากจับกระต่ายกินดีนัก เสือคงโกรธมากนะ กระต่ายคิดเราจะต้องรีบหนีไปให้พ้น เมื่อกระต่ายวิ่งมาถึงริมน้ำจะข้ามไปก็ไม่ได้ขืนอยู่ประเดี๋ยวเสือก็จะตามมาทันทำยังไงดีล่ะ กระต่ายคิดอยู่ครู่หนึ่งก็นึกอุบายขึ้นมาได้ ติ้งจึงร้องตะโกนลงไปในแม่น้ำว่า จระเข้ทั้งหลายเร็วๆพระอินทร์ รับสั่งให้หาจระเข้ทั้งหลายเร็วๆเข้าพระอินทร์รับสั่งให้หา จระเข้ได้ยินเขาก็ตกใจกลัวรีบลอยขึ้นมาอยู่บนผิวน้ำกระต่ายบอกว่าพระอินทร์ ท่านสั่งให้เราไปธุระฝั่งโน้น ให้พวกท่านเรียงแถวเป็นสะพานให้เราเดินข้ามไปเดี๋ยวนี้นะ กระต่ายก็ข้ามแม่น้ำไม่ได้ตลอดเพราะจระเข้แก่ตัวหนึ่งรู้ว่าเป็นอุบายของกระต่าย พอกระต่ายมาถึงตนก็แกล้งดำน้ำลงไปเสีย จ๋อมปุ้ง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 กระต่ายตกลงไปในน้ำรู้สึกกลัวเป็นอันมากจระเข้รู้ทันเราเสียแล้วกระต่ายคิด เราไม่ควรหลอกเขาเลยขณะที่จระเข้แก่ดำน้ำลงไปก็ใกล้ถึงฝั่งแล้วกระต่ายจึงตะเกียกตะกายขึ้นไปแต่สำลักน้ำหลายครั้ง <coughs> พอขึ้นฝั่งมาได้กระต่ายก็รีบวิ่งหนีไม่เลี้ยวหลังเลย